สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยามเช้าวันนี้สวัสดีกับทุกๆช่วงเวลาที่ทุกคนเข้ามากดคลิกคลิปวิดีโอนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ มีข่าวดีมาบอกทุกๆคนแน่นอนนะคะ ทรายสัญญาณของความสำเร็จ ทรายสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว เชื่อว่าหลายๆท่านกำลังรับมือกับอะไรบางอย่างในตัวเองอยู่เช่นกันนะคะ มาดูพลังงาน Oracle Card ในเวลานี้อยากจะสื่ออะไรกับคุณ ในตอนนี้เวลานี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นหมายเลข ยี่สิบสาม อีกแล้วนะคะ คุณ คือคุณค่าของความสำเร็จในตัวตนของคุณเอง You are magical, special, unique บางสิ่งบางอย่างภายในใจของคุณกำลังย้ำเตือนและบอกให้คุณได้รู้ว่าจงเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง คุณกำลังได้ยินเสียงพลังพลังงานบางอย่างภายในใจนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไร ความสุขภายในใจของคุณ พลังงานของคุณกำลังทำให้คุณได้เห็นคุณค่ากับการหยิบจับความสำเร็จหรือการเรียนรู้หรือการพัฒนาเติบโตไปในทิศทางของตัวคุณเอง จงเคารพตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ นี่คือสัญญาณของ ความภาคภูมิใจนะคะ ทุกคนมีเอกลักษณ์ ทุกคนมีความสามารถ ทุกคน ทุกคนคือสิ่งมหัศจรรย์นะคะ เราเกิดเป็นมนุษย์ เรา เราคือสิ่งมหัศจรรย์อยู่แล้ว เราสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้ ไม่ทำอะไรก็ได้ หรืออาจจะต้องฝืนทำอะไรบางสิ่งอย่างเพื่อต่อยอดไปสู่ความฝันของเรานั่นเองค่ะ เอกลักษณ์ในทุกๆคนมีนะ เชื่อว่าพรสวรรค์พรแสวงในตัวตนของคุณมี และคุณก็เป็นคนพิเศษในตัวเองมากๆนะคะ ทีนี้มาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ พลังงานในคลิปวิดีโอนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้น มาด้วยไพ่สำรับใหม่นะคะ ในเช้าวันนี้ต้องบอกว่า รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างภาคภูมิใจของความสำเร็จและชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Seven of Wands นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ Seven of Wands ชัยชนะความสำเร็จนะคะ การบ่มเพาะนะคะ บางอย่างภายในตัวเอง การเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง การปกป้องอะไรบางอย่างที่คุณรัก ปกป้องเห็นไหมคะ มันคือพลังงานของทรายบางอย่างที่อยู่ภายในใจของคุณ สัญชาตญาณบางสิ่ง Higher Self ของคุณ พลังงานของจักรวาล เรียกได้ว่าเป็นพลังงานดึงดูดมากๆ คุณกำลังปกป้องสิ่งที่คุณ สิ่งที่เป็น Higher Self หรือจักรวาล หรือ Divine รักคุณ ปกป้องคุณ ให้เกียรติคุณ และคุณกำลังที่จะได้รับความสำเร็จ เพราะว่าคุณกำลังปกป้องตัวเอง คุณกำลังผลัก คุณกำลังบ่มเพาะความสำเร็จ บ่มเพาะในในการทำงาน ในทัศนคติ ในวิสัยทัศน์ ในทักษะ ในการก้าวไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ คุณกำลังวนเวียนกับตัวเองในความเข้าใจในตัวเอง ว่าคุณอยากที่จะทำให้ให้ไปได้ยังไงนะคะ หลุดจากตรงนี้ไปได้ยังไง แล้วจะให้มันเติบโตไปได้ยังไง คุณกำลังอบอวลไปด้วยความสำเร็จของตัวคุณเองอยู่ เพราะฉะนั้น เชื่อว่าหลายท่านกำลังเก็บตัวเองนะคะ อาจจะมีบางสิ่งหรือสถานการณ์บางอย่าง หรือถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้บ่มเพาะบางอย่างกับตัวเอง อาจจะเป็นเวลาหนึ่งปี ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเป้าหมายตัวเองคุณเองให้ได้ ต้องไปให้ได้ ก้าวข้ามผ่านอะไร สิบสอง เดือนนี้ไปให้ได้ อาจจะมีเป้าหมาย สิบสอง เดือน หรืออาจคุณอาจจะต้องปกป้อง พื้นที่หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอตอนนี้ เพื่อที่จะทำให้บางอย่างมันหลุดพ้นเพื่อความสำเร็จ เพื่อความอดทนเพื่อชัยชนะจริงๆนะคะ เชื่อว่าคุณกำลังรับมือกับอะไรบางอย่างที่กำลังก้าวเข้ามาทำให้เป็นความท้าทาย และกำลัง เหมือนจะต้องมันยาวมากขึ้นนะคะ period บางอย่างที่มันยาวมากขึ้น อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าต้องกระตุ้นตัวเองนะคะ ต่อเติมตัวเองไปสู่โอกาสใหม่ๆ Page of Pentacles คุณรู้ เชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายความสำเร็จในเรื่องของโอกาสนะคะ คุณทำได้อยู่แล้วนะคะ จะมีการขีดเขียนความสำเร็จเป้าหมายของคุณเกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ยอมแพ้ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนแน่นอน ว้าว ทุกคนสวยงามมากเลย เป็นไพ่ที่น่ารักมากๆนะคะ ใน art design ของไพ่สำรับนี้ต้องบอกว่า you are magical magical special and unique เพราะว่าไพ่สำรับนี้คือ Find Your Magical ค่ะ ไพ่สำรับนี้ชื่อว่า Find Your Magical จงตามหาความมหัศจรรย์ในตัวตนของคุณ เพราะว่าคุณคือความมหัศจรรย์คือความสำเร็จของตัวคุณเอง สร้างพลังให้กับตัวคุณเอง นี่คือ Queen of Pentacles คุณรู้ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับไวน์นะคะ อร่อยอร่อยอะไรแบบนี้ คุณรู้ว่าคุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังดื่มด่ำความสำเร็จที่มีในตอนนี้เวลานี้จริงๆ ถึงแม้ว่าอะไรบางอย่างมันจะทำให้เรารู้สึกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะ แต่คุณกำลังอยู่ในจังหวะเวลานี้ที่จะต้องปรับพลังงานอะไรบางอย่างให้ตัวเองได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์แบบในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง บางอย่างเพื่อ รับมือกับสถานการณ์บางอย่างที่กำลังจะมาถึง The Moon The Sun สวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะเวลาที่คุณ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ มีขอบเขตตัวเองกำลังบ่มเพาะตัวเองเพื่อการเติบโตในทิศทางใหม่ ในทิศทางของการมันเข้ามาเป็นในเรื่องของแบบการเปลี่ยนแปลงทิศทางของโลก การเปลี่ยนแปลงทิศทางของสถานการณ์นะคะ อะไรบางสิ่งอย่างที่มันเป็นพัฒนาการก้าวกระโดดไป ที่เราจะได้เห็นความมหัศจรรย์จริงๆ หรืออะไรบางอย่างที่เป็นออนไลน์ worldwide อะไรบางสิ่งที่เคยพูดไปในเรื่องของ เอ ไอ นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นบางอย่างที่คุณกำลังเผชิญคือการบ่มเพาะคุณค่า และก็ความจริงของชีวิตที่จะนำคุณค่าความสำเร็จยั่งยืนจริงๆ ในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะแห่งการวิกฤตเป็นโอกาสบางอย่างที่จะทำให้คุณได้เติบโตและใช้สัญชาติตัวเองในตอนนี้เวลานี้ที่คุณกำลังบ่มเพาะความสามารถบ่มเพาะบางสิ่งที่เป็นหนทางใหม่โอกาสใหม่ๆเพื่อเป็น The Sun เพื่อคุณจะได้ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จและชัยชนะโอกาสต่างๆ เพื่อที่จะได้วิ่งเข้าเส้นชัย เพื่อที่จะได้เห็นความสำเร็จของตัวเองแท้จริง The Sun The Moon ทุกคนเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณกำลังรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณกำลังรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ถ้าคุณไม่ทำอะไรบางอย่าง ถ้าคุณไม่วางแผนอะไรบางอย่าง ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายอะไรบางอย่าง ถ้าคุณไม่อดทนกับพลังงานอะไรบางอย่างในตัวเอง ถ้าวันนี้ไม่กัดฟันที่เราจะแบบว่า สร้างโอกาสนั้นขึ้นมา คุณเป็นผู้สร้าง คุณเป็นผู้สร้างโอกาสแห่งความสำเร็จ คุณเป็นผู้ไขว่คว้าโอกาส คุณเป็นผู้สังเกตการณ์ และคุณกำลังใช้ความสามารถของตัวเอง ใช้พลังใจกำลังใจของตัวเอง วิ่งเข้าสู่เส้นชัย จะมีโอกาสความสำเร็จข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ จะมีการติดต่อการได้รับการเฉลิมฉลองเซอร์ไพรส์ข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เห็นแสงสว่างสิ่งใหม่ๆของตัวเองไปสู่ทิศทางของความสำเร็จของความรื่นเริงสนุกสนานของตัวตนของคุณ แน่นอนไม่ว่าเรากำลังจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่ก็ตาม เราสามารถที่จะปรับพลังงานในตัวเองได้จิตใจ คุณต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพใจ สุขภาพกาย จิตวิญญาณ การมีแรงใจที่ดี การนอนดี ทานอาหารดี ออกกำลังกายดี คุณมีทุนแห่งร่างกายที่แข็งแกร่ง พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเดินไปไขว่คว้าสิ่งนั้น เพราะว่าไม่ว่าเรากำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่ ถ้าพลังใจเราเข้มแข็งและเราแข็งแกร่ง ใจเราแกร่ง ร่างกายเรามีพลัง จิตใจเราฮึกเหิมมากนะคะ คุณจะผ่านพ้นอุปสรรค คุณจะได้ คุณจะเจองาน คุณจะมองเห็นโอกาสบางอย่าง คุณจะรู้สึกว่าทำในสิ่งนั้นออกมาแบบเต็มที่ คุณจะรู้สึกว่าคุณภาคภูมิใจ คุณเพอร์เฟกต์ในตัวเองมากๆ ทุกคน ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้เลยนะคะ นี่คือจะมีโอกาสครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณ จะมีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ จะมีสิ่งที่คุณเซอร์ไพรส์ในตัวตนของคุณผุดขึ้นมา อาจจะเป็นบางสิ่งที่คุณอาจจะตามหาคำตอบในตัวเองได้ ว่าสิ่งที่ผ่านมาพยายามที่ผ่านมา ในตอนนี้เวลาเนี้ย เราต้องทำยังไง เราต้องปรับยังไง เช่นสุขภาพ เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมร่างกายช่วงนี้มีความร้อนรุ่มนะคะ หรืออะไรบางสิ่งอย่างที่มากเหลือเกินนะคะ เวลาที่เรา บ่มเพาะกับความรู้สึกของตัวเอง ในความในในการเข้าใจร่างกายตัวเอง จิตใจร่างกายตัวเรา เราจะรู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร การทานอะไรนะคะ นอนหลับไม่ดี นอนหลับไม่ดี กังวลคิดมาก เครียด เครียดโดยไม่รู้ตัว เพราะสะสมมานานหลายปี ทำให้การนอนไม่ดีเกิดการอักเสบ ระบบภายในแปรปรวน ทำให้เรารู้สึกว่า มันทุกอย่างมันพัง ไม่ว่าจะเป็นสมองของเรา หัวใจของเรา นะคะ ทุกอย่างในร่างกายของเราหายใจเร็วเกินไปนะคะ อะไรแบบนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นการหายใจใจเย็นๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆออกยาว บางท่านอาจจะ ดีมากถ้าคุณได้ทำสมาธิ นั่งสมาธิอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับบางพลังงานบางท่าน บางท่านนั่งสมาธิไม่ได้ ก็อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับโยคะ อยู่กับความสมัยใหม่ ความทันสมัยนะคะ อยู่กับเสียงเพลง เสียงดนตรีแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเข้ามาท้าชนคุณ เมื่อเวลาที่เราแบบเดินไปค่ะทุกคน เวลาเจอ timing ปุ๊บ มันจะเซอร์ไพรส์ มันจะช็อก มันจะเห็น จะเห็นแสงสว่าง จะเห็นโอกาสนั้นน่ะ อะไรที่เรารู้สึกว่ากังวลแล้วก็คิดมากในใจอะ เวลาที่เรายังไม่ยังไม่เกิดข่าวดีหรือช่องทางนั้นนะเราจะรู้สึกว่ากังวลไปก่อนนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดใจไม่สบายใจจะทำยังไงดี แต่เมื่อถึงจุดนั้นคุณเข้าคุณเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างปุ๊บคุณได้รับข่าวดีปั๊บรู้สึกมันโล่งมัน flow มาก และนี่คือ The Sun นะคะ เซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิด การแต่งงาน ความรักครั้งใหม่ การเงิน การมีลูกอะไรแบบนี้นะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะวางแผน plan ดูแลตัวเองเพื่อที่จะได้เหมือนเป็นคุณแม่เลยนะคะ แล้วก็บางอย่างภายในใจของคุณ ฟังเสียง ฟังเสียงข้างในของคุณให้ดี นะคะ คุณมีครอบครัว คุณมีเพื่อน คุณมีคนที่รักคุณ อะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งลบๆ ตัดตัดตัดทิ้งไป มีสติมีสมาธิกับตัวเองเหมือน Queen of Pentacles เขาสง่างามมากนะคะ เพราะว่า Queen of Pentacles เห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าทุกสิ่งที่มีในตอนนี้ ไม่ว่าอยู่ในห้องเราอยู่บนร่างกายของเรา เพราะเธอสวย เธอมีเสน่ห์ เธอมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ และเธอมี มีความจริง คือเธอรู้ว่าเธอต้องการความจริงและความสุขที่จับต้องได้จริงๆ ไม่ใช่ความฝันความเพ้อฝันอะไรเลยนะคะ นี่คือไพ่ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ว้าว Five of Wands คุณพร้อมสู้แล้ว คุณพร้อมแล้วจริงๆ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ สิ่งที่คุณมีกำลังทำให้คุณรู้สึกว่า ศัตรูที่ร้ายกาจคือใคร มันคือสิ่งลบๆที่เราไปได้ยินมา มันคือพลังงานลบๆที่เข้ามาหาในชีวิตของเรา แต่คุณกำลังผลักสิ่งนั้นออกไป ด้วยการที่คุณกำลังแข่งขันกับตัวเอง ที่คุณกำลังสู้กับตัวเองอยู่นะคะ ใจเย็นค่ะ อย่างที่บอกนับหนึ่งให้ถึงพัน จงเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณกำลังได้แก้ไขปัญหาครั้งใหญ่ของชีวิต และทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง และเติบโต เป็น the one เป็น number one จริงนะคะ นี่คือ The Empress งดงามมากๆนะ สิ่งที่คุณจะได้รับคือของขวัญพิเศษชิ้นใหญ่มากๆ เซอร์ไพรส์ โชคดีจากความรัก The Sun Queen of Pentacles The Empress โชคดีจากความรัก โชคดีจากงาน จากเงิน จากความสามารถที่คุณมี เพราะคุณคือความมหัศจรรย์ คุณคือคนพิเศษ คุณมีเสน่ห์ ทุกคนมีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ คุณสามารถพัฒนาในสิ่งนั้นและเติบโตไปสิ่งสิ่งนั้นได้ สถานการณ์ตอนนี้ทำให้เราบ่มเพาะความเชี่ยวชาญนะคะ ความจริงที่กำลังจะปรากฏเกิดขึ้น คุณกำลังกอบโกยความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นจักรพรรดิมาก จักรพรรดิก็คือจักรพรรดินะคะ จักรพรรดินีความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ที่รุ่งเรืองจริงๆนะคะ จากที่ใช้ความบ่มเพาะเป็น Queen of Pentacles ก้าวเข้าสู่จักรพรรดิ ก้าวเข้าสู่ The Empress The Emperor ผู้ซึ่งมีคุณวุฒิวัยวุฒิความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเงิน ความสุขสบายนะคะ หน้าที่ที่มากขึ้น ความรับผิดชอบที่มากขึ้น สร้างความแข็งแกร่ง สร้างการคิดการวางแผนของคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า King of Pentacles เพราะคุณทำได้นะคะ เพราะคุณรู้คุณต้องทำอะไรนะคะ คุณมีทั้ง passion คุณมีทั้งความจริง คุณมีทั้งเหตุและผล และคุณกำลังสร้างการเติบโตของชีวิตที่มั่งคั่งมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอีกค่ะ ไม่มีทางที่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะทุกคนกำลังสู้ กำลังลุยอยู่ นี่คือ Knight of Wands นี่คือคุณ นี่คือไฟแห่งความสำเร็จในงาน คุณกำลังอยู่ในเส้นทางของความลุกโชนของไฟและความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังใช้โอกาสบางอย่างสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริง คุณกำลังได้รับโอกาสนั้นที่คุณจะได้ไขว่คว้าและสร้างมันขึ้นมา คุณกำลังพลิกวิกฤตนะให้เป็นโอกาสบางอย่างที่มีคุณค่ามีมูลค่ามากๆ ภายในตัวตนตัวตนของคุณมีมูลค่าที่สุดเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้ เพราะคุณกำลังสร้างความจริง สร้างบ้าน สร้างความอบอุ่น สร้างความสำเร็จด้วยความคิดความรู้สึกและไอเดียของคุณ สัญชาตญาณของคุณจะนำพาให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิต แต่อย่างที่บอกไปว่ามันจะต้องเกิดการ Page of Pentacles เกิดขึ้นอีกครั้ง เกิดการบ่มเพาะในตัวเอง เกิดการเขียน การเรียนรู้ เกิดความเข้าใจ เกิดการฝึกฝนต่างๆนานามากมาย และให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันชนะ ฉันประสบความสำเร็จแน่นอน ฉันจะก้าวไปสู่สิ่งนั้นให้ได้ ฉันจะทำสิ่งใหม่ๆให้ได้ Knight of Pentacles เพราะคุณกำลังก้าวกระโดดไปสู่ความจริง และความสำเร็จแบบอุดมสมบูรณ์แบบมั่งคั่งมากๆนะคะ Two of Pentacles คุณจัดการได้คุณ handle ได้ Two of Cups คุณกำลังประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็การเงินของคุณ คุณกำลังได้รับความเคารพแล้วก็หน้าที่การงานความสำเร็จที่กำลังจะทำให้คุณเติบโต Four of Swords เพราะคุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณรู้คุณกำลังฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ Nine of Pentacles คุณคือความสำเร็จที่กำลังทำความฝันของคุณให้กลายเป็นจริง Two of Cups Three of Cups การเฉลิมฉลองความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ งานที่กำลังจะเติบโต ธุรกิจหน้าที่การงาน หุ้นส่วนนะคะ หุ้นส่วนในความสำเร็จการหยิบจับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะทำให้คุณได้ หุ้นส่วนที่ดีนะคะ การเฉลิมฉลองหรือว่าการลงทุนในการทำสิ่งใหม่ๆให้คุณประสบความสำเร็จ Ace of Wands นะคะ สิ่งนั้นกำลังจะมาเชื่อว่าหลายๆท่านกำลังทำธุรกิจการงานหรือว่ากำลังที่จะมีไอเดียบางสิ่งอย่างที่จะทำกับเพื่อน หรือว่ากำลังที่จะต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ๆและสิ่งอื่นๆ เพราะฉะนั้นทำได้ดีมากๆ เพราะว่าเป็นสัญญาณบางอย่างที่ความท้าทายนะคะ แล้วก็ Ace of Wands คือเซอร์ไพรส์สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังเข้ามาหา เหมือนกับว่าเวลาที่เรากำลังบ่มเพาะอะไรกับตัวเองอยู่แล้วเราทำในสิ่งสิ่งนั้น การลงทุนในทำสิ่งนั้นอะทำให้เรามองเห็นโอกาสที่เข้ามาหาเรามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ผู้คนกัลยาณมิตร หรือว่าเส้นทางที่จะต่อยอดไปสู่สิ่งนั้น มันคือการเติบโตจริงๆ มันคือความสำเร็จจริงๆนะคะ การสื่อสารกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเซอร์ไพรส์ข่าวดี แต่คุณจะต้องสู้กับตัวเองกับอะไรเดิมๆเก่าๆละทิ้งกับอะไรเดิมๆเก่าๆและเปลี่ยนแปลงบางสิ่งอย่างให้เป็นสิ่งใหม่ท้าทายกับความสามารถของคุณสวยงามมากๆเลยนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นการเผชิญอะไรบางอย่างที่รวดเร็วการสื่อสารหรือว่าความกระจ่างความชัดเจนบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น หรือการได้ขยับสถานะความสัมพันธ์พบเจอพบรักกับใครบางคนที่ตกหลุมรักโรแมนติกความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ commitment เฉลิมฉลองมั่นหมายหรือว่า ครบรอบอะไรบางสิ่งอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใครบางคนกำลังจะเดินทางมาหาคุณใครบางคนกำลังจะติดต่อมาหาคุณ นะคะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนี่คือข่าวดีและเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูอนาคต นะคะอนาคตที่ ที่ไพ่ต้องการจะบอกทุกๆคนขอเซอร์ไพรส์ของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ว้าวคือเซอร์ไพรส์ทุกทิศทุกทางกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครบางคนจะหวนเข้ามาด้วยสำหรับบางท่านนะคะเหมือนกับว่าทั้งทั้งโอกาสใหม่ๆจะพุ่งเข้ามาหาคุณโอกาสที่จะได้หยิบจับอะไรเป็นของตัวเองอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆจะเริ่มผุดขึ้นจากไอเดียของคุณจากไอเดียที่คุณวางแผนที่คุณคิดสัญชาตญาณของคุณเวลาที่เราแบบเราอยู่กับตัวเองนะคะเราอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบพลังงาน flow อ่ะคุณจะได้ไอเดียคุณอยากที่จะทำอยากที่จะลองนะคะสิ่งนั้นอ่ะกำลังแบบกำลังลองด้วยความเป็นไฟนะคะมันจะเกิดแบบบางสิ่งอย่างที่ทำให้เราได้หมกมุ่นกับตัวเองแล้วทำให้เราประสบความสำเร็จเห็นเม็ดเงินเม็ดงานจากสิ่งสิ่งนั้นจริงๆนะคะ ขอคำตอบอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ Greece ค่ะ New Beginnings เกิดขึ้นแล้ว เพราะความกล้าหาญ have the courage นะคะ แล้วก็ความกล้าหาญความเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง จะทำให้คุณได้เผชิญกับ adventure ใหม่ๆ ความท้าทายใหม่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสความสำเร็จในการทำธุรกิจ หรือว่าการทำอะไรเล็กๆเป็นของตัวเอง การเริ่มต้นจากศูนย์ การเริ่มต้นจากศูนย์ จนกระทั่งอะไรบางสิ่งที่มันเกิดเป็นการต่อยอดไปสู่step ของชีวิตใน process ต่อไปที่มากขึ้นที่เพิ่มขึ้นที่ท้าทายและยิ่งใหญ่มากขึ้น อาจจะเป็นจากนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามัน period คือ สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีที่คุณจะต้องคาดการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ก้าวข้ามผ่านไปได้อะค่ะ บางทีบางครั้ง สาม เดือน หก เดือนมันไม่พอ มันจะต้องยิงยาวไปกว่านั้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของอนาคตที่มากกว่านั้นคือ สอง ปีหรือ สาม ปีหรือ ห้า ปี และในช่วงโปรเจกต์ใหญ่ของคุณเหมือนกันนะคะ บางอย่างทำให้เราต้องรู้สึกว่า The Star Hard time are over look forward to abundance and happiness สวยงามมากๆ abundance of happiness จริงๆนะคะ The Star The Fool คุณกำลังรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วยความท้าทายด้วยความสามารถของคุณจริงๆ Wish คำขอคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริง หมายเลขสอง Angel your angel are guiding and protecting you on your spiritual journey คุณมีนางฟ้าที่ไกด์ให้คุณเดินหน้าไปสู่การเดินทางในด้านจิตวิญญาณนะ ถ้าหลาย ๆ ท่านในที่นี้คุณคือผู้นำนะคะ แห่งสายในด้านจิตวิญญาณ คุณกำลังตามหาโจทย์คำตอบบางอย่างในชีวิตอยู่ คุณเป็นผู้หาคำตอบนั้นได้ด้วยตัวคุณเอง Your heart desire is ready to come true งดงามมาก ๆ หัวใจของคุณพร้อมแล้วที่คุณจะได้รับรู้ความจริงความสำเร็จการได้ทำความฝันของตัวเองให้กลายเป็นจริง จะได้เห็นความจริงที่กำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สัญญาณจากหัวใจและก็จิตวิญญาณของคุณกำลังนำพาให้คุณไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆด้วยความกล้ากล้าหาญด้วยความท้าทายความสามารถของคุณ ความสำเร็จความรื่นเริงเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้น มีแต่พลังงานที่อย่างที่บอกค่ะ abundance of happiness ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ดวงดาวแห่งแสงสว่างของชีวิตที่รุ่งโรจน์และโชติช่วงมากๆ คุณต้องรับในสิ่งนี้ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ